ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง คือตัวค่าระดับนะครับ ตัวที่เป็นแนวแกน y นะครับ แนวแกนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ x แล้วก็ y นะครับ เราจะเอาค่าระดับแกน y เพราะฉะนั้น <coughs> เราก็ต้องทำให้ ตัว attribute text ตัวนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็น object ที่เปลี่ยนค่าเปลี่ยนเลขไปตาม position ที่มันอยู่นะครับ โดยใช้ position แกน y นะครับ <coughs> ตัวทีครับ ขั้นตอนก็คือพอเรามี attribute text ปุ๊บ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อจะเปลี่ยนแก้ตัวเลขตามนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นค่าระดับ 1.00 แบบเนี้ย สมัยแรก ๆ ที่เราทำก็คือต้องมาแก้ทีละตัวทีละตัวเนี้ยความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เราอาจจะพิมพ์ผิดหรือว่าลืมเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ ปัญหามันเยอะนะครับสำหรับ คนเขียนแบบอย่างเรานะครับ ตัวนี้เราก็จะแก้ไปเรื่อยเลยนะครับ แก้ไปเรื่อยเลยนี่ ต้องไปแก้ทีละตัวทีละตัว ซึ่ง มัน คือมันไม่ perfect มันความคลาดเคลื่อนมันสูงนะครับ ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะนำมาใช้ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ คลุมตัวเลข 3 ชุด 4 ชุดนี้นะครับ คลุมแค่ตัวเลขนะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ insert field เข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น object นะครับ แล้วตรงนี้เลือก object ก็คือเลือกวัตถุที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ จากนั้นเลือก position นะครับ แกน y นะครับเขา auto อยู่แล้ว decimal นะครับ ตามนี้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ จะสังเกตว่า เลขจะเปลี่ยนไปตามค่าระดับแกน y นะครับ ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้ ผมลบนี้ก่อนนะ ตอนนี้แกน y มันอยู่ที่ 10.95 โดยเส้นเนี้ย เส้นสีชมพูเนี่ย มันอยู่ที่ 10.95 ของหน้าจอนะครับ หรือห่างจากจุด origin นะครับ <coughs> มา 10.95 เมตรนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง move วัตถุลงไปที่ศูนย์ ก็คือกด PL ขึ้นไปแล้วก็ 0 0 0 สร้างเส้นมาเส้นหนึ่งนะครับ โดยคิดใช้ 0 0 ให้เส้นมันเกิดขึ้นที่จุด origin นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ move วัตถุลงมาเส้นสีชมพูนะครับ มาวางบนเส้นนะครับ จากนั้นสังเกตตัวเลขจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรายังไม่กด refresh ก็คือ re enter นะครับ เท่านี้นะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะทำให้สะดวกสบายขึ้นนะครับ การทำงานเราแม่นยำนะครับ ทีนี้เราจะใส่ ระดับดินยังไง เราก็แค่กด back space bar ครับ กด space bar แล้วก็ พิมพ์ว่าระดับพื้นชั้นล่างครับระดับดินนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเท่านี้ครับ ระดับดินนะ ตรงนี้ก็เป็นระดับพื้นชั้นล่าง โอเคนะครับ ลองไป ใช้กันดูครับ ส่วนใครที่ไม่มี Start File สามารถติดต่อสั่งซื้อกับเราได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ